เพราะว่าเรายังคงใช้มือในการทำงานนะครับ ดังนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับมือ จึงยังคงเป็นปัญหาหลักของการทำงาน จากสถิติอุบัติเหตุ การประสบอันตรายในประเทศไทยนะครับ เราพบว่าส่วนของร่างกายที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุด ก็คือนิ้วและก็มือนั่นเองนะครับ โดยลักษณะอันตรายส่วนใหญ่จะเป็นอันตรายในเชิงกล เช่น การบาด การเฉือน หรือการตัดนะครับสำหรับวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับ ในเรื่องของการจัดการทางด้าน Engineering Control หรือแก้ที่ต้นตอของปัญหานั่นเองนะครับ หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือการกำหนดมาตรการจัดการที่ดีนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับมือ การใช้ถุงมือกันบาดนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกที่ต้องถูกนำมาใช้อยู่ดีนะครับ ปัจจุบันนะครับมีหลายองค์กรที่กำหนดมาตรฐานถุงมือกันบาดออกมาใช้งานนะครับ โดยกำหนดระดับในการป้องกันการบาดไว้ เก้า ระดับบ้าง หก ระดับบ้างนะครับ โดยมีอยู่ สาม มาตรฐานหลักครับ ที่มีการกำหนดระดับในการป้องกันการบาดไว้ หก ระดับเหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือมาตรฐานของสมาคมยุโรป อี เอ็น สามแปดแปด มาตรฐานของอเมริกานะครับ เอ เอส ที เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ และมาตรฐานสากลนะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งสามเก้าเก้าเจ็ด ครับ โดยทั้ง สาม ระบบนี้นะครับ จะมีวิธีการในการทดสอบและการกำหนดคุณสมบัติการบาดที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ ส่วนมาตรฐาน ANSI ไอ เอส อี เอ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ปี สองพันสิบหก กำหนดการป้องกันการบาดไว้ถึง เก้า ระดับด้วยกันนะครับ ไว้มีโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยว SafeWidva จะมาเล่าให้ฟังต่อไปครับผม เมื่อลองเปรียบเทียบถุงมือของทั้ง สาม ค่ายนะครับ ในระดับเดียวกันทั้ง หก ระดับ เราพบว่าเข้มที่สุดเลยนะครับ ก็คงจะเป็นมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งสามเก้าเก้าเจ็ด นะครับ รองลงมาก็คือมาตรฐานอเมริกา เอ เอส ที เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ และของสมาคมยุโรป อี เอ็น สามแปดแปด ตามลำดับครับ สาเหตุที่ทำให้มาตรฐานของทั้ง สาม ระดับนั้นมีความเข้มที่ต่างกัน ก็มาจากวิธีในการทดสอบการกำหนดหน่วยวัดในการทดสอบนั่นเองนะครับสำหรับมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งสามเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เราจะใช้วิธีการทดสอบถุงมือนะครับ โดยใช้เครื่อง ที ดี เอ็ม Machine นะครับ ใช้หน่วยวัดแรงเป็นนิวตันนะครับ ในการที่จะทำให้ถุงมือขาดในการทดสอบ ส่วนวิธีการทดสอบตามมาตรฐานอเมริกานั้น หรือ เอ เอส ที เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ เราใช้วิธีการทดสอบโดยเครื่อง ซี พี พี ที Machine นะครับ และใช้หน่วยวัดกรัมนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยวัดน้ำหนักเป็นตัวทดสอบนะครับ สำหรับวิธีการทดสอบตามมาตรฐานของสมาคมยุโรปนะครับ เราจะใช้วิธีแบบ Cube Test นะครับ โดยกำหนดหน่วยวัดเป็นรอบในการตัด แล้วก็น้ำหนักเป็นกรัมในการทดสอบนั่นเองนะครับ สำหรับมาตรฐาน ไอ เอส โอ และ เอ เอส ที เอ็ม นั้นนะครับ จริงๆแล้วการทดสอบของทั้งสองมาตรฐานนี้ วิธีการทดสอบที่มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ แตกต่างกันแค่หน่วยวัดที่ใช้ในการกำหนดมาตรฐานนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับจะมีความแม่นยำและมีความคลาดเคลื่อนน้อยกว่าวิธีการแบบ Coupe Test เพราะมีการเปลี่ยนใบมีดทุกครั้งที่มีการทดสอบ แต่วิธีการแบบ Coupe Test นั้นในแต่ละรอบที่ทำการตัดถุงมือนั้นนะครับ ความคมของใบมีดจะลดลง ถ้าเจอเส้นใยของถุงมือที่มีความทนต่อการบาดมากๆเนี่ยนะครับ จะทำให้ใบมีดนั้นมีการสึกได้ในระหว่างการทดสอบนะครับ จึงทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนเล็กน้อย ซึ่งทางคณะทำงานของสมาคมยุโรปก็เห็นถึงข้อด้อยนี้เหมือนกัน โดยมีการปรับมาตรฐานฉบับใหม่ของ อี เอ็น สามแปดแปด เมื่อปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับ โดยการนำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณากำหนดเป็นมาตรฐานถุงมือด้วยนะครับโดยเพิ่มรหัสนะครับจาก สี่ รหัสเป็น หก รหัสนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ถุงมือที่อ้างอิงมาตรฐานอะไร ถ้าเรามีความเข้าใจในมาตรฐานนั้นนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเลือกใช้ถุงมือป้องกันการบาดได้อย่างเหมาะสมกับงานของเรานั่นเองครับ สำหรับในประเทศไทยนะครับ มาตรฐานที่ได้รับความนิยมสำหรับถุงมือกันบาดก็คือมาตรฐานของสหภาพยุโรปนั่นเองนะครับ หรือ อี เอ็น สามแปดแปด โดยมาตรฐานดังกล่าวนี้นะครับ ชื่อเต็มๆว่าเป็นมาตรฐานการป้องกันในลักษณะทางกายภาพเชิงกลของถุงมือครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สอง เวอร์ชันด้วยกัน ก็คือ อี เอ็น สามแปดแปด เวอร์ชันปี สองพันสาม แล้วก็ที่จะนำมาใช้ต่อไปนั่นก็คือ อี เอ็น สามแปดแปด ในเวอร์ชันปี สองพันสิบหก ครับ โดยทั้งสองนี้นะครับ จะกำหนดรหัสถุงมือไว้ดังนี้นะครับ มาตรฐาน อี เอ็น สามแปดแปด สองพันสาม นะครับ มีการกำหนดคุณสมบัติถุงมือ สี่ รหัสด้วยกันนะครับ โดยกำหนดเป็น A B C และ D นะครับ ส่วนมาตรฐาน อี เอ็น สามแปดแปด ปี สองพันสิบหก นะครับ จะกำหนดคุณสมบัติถุงมือเพิ่มขึ้นมาเป็น หก รหัสนะครับ ก็คือรหัสเดิม A B C D และเพิ่ม E และ F ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่ง A หมายถึงการทนต่อการเสียดสี จะมีระดับอยู่ทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันนะครับ B หมายถึงการทนต่อการตัดหรือการบาด วิธีการทดสอบก็คือแบบ Coupe Test นั่นเองนะครับ มีระดับ หนึ่งถึงห้า นะครับ C หมายถึงการทนต่อการฉีกนะครับ มีระดับ หนึ่งถึงสี่ D หมายถึงทนต่อการเจาะนะครับ มีระดับ หนึ่งถึงสี่ เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโค้ด E กับ F นะครับ ซึ่งเพิ่มมาในปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่ง E หมายถึงการทนต่อการตัดตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสามเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ใช้วิธีการทดสอบแบบ ที ดี เอ็ม นะครับ จะแบ่งระดับออกเป็น A ถึง F ด้วยกันนะครับ F หมายถึงการทนต่อการกระแทกนะครับ ถ้าผ่านการทดสอบก็จะแสดงเป็นสัญลักษณ์ P ถ้าไม่ผ่านการทดสอบนะครับ ก็จะแสดงเป็นตัว F หรือ X นั่นเองนะครับ แต่โดยปกตินะครับ หมายเลขรหัสดังกล่าวหากตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ทำการทดสอบนะครับ ก็จะระบุเป็นตัว X เอาไว้นะครับ แทนตัวเลขหรือสัญลักษณ์ในการแสดงระดับนั่นเองนะครับ โดยต่อไปนี้นะครับ ผมก็จะแสดงตารางเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการป้องกันถุงมือของมาตรฐานทั้ง สาม ค่ายเลยนะครับ โดยตัวเลขยิ่งมากนะครับ หรือตัวหนังสือที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงคุณสมบัติในการป้องกันการบาดที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ จากความเข้าใจในมาตรฐานถุงมือป้องกันการบาดดังกล่าวนะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางในการเลือกถุงมือให้เหมาะสมกับงานมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านศึกษามาตรฐานให้เข้าใจก่อนเลือกซื้อนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และความเหมาะสมในการนำมาใช้งานนั่นเองครับ สวัสดีครับ